ฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น สองพันยี่สิบ มีลงเตะในนัดกลางสัปดาห์นัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลนะครับ โดยจะลงเตะในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสาม เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอลทีวี สำหรับโปรแกรมฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น นัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด เก้า คู่ เก้า สนาม เราไปไล่เรียงกันตั้งแต่คู่แรก จะลงสนามในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สี่โมงครึ่ง คอนซาดาเล่ ซัปโปโร จะเปิดบ้านพบกับคาชิวะเรโซ โดยคู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ต ถ่ายทอดสด จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงตรง จะมีลงเตะด้วยกันหลายคู่นะครับ คู่แรก เอฟ ซี โตเกียว จะพบกับเซโรโซโอซาก้า คู่ถัดมากัมบะโอซาก้า จะพบกับนาโกย่าแกมปัส โดยคู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ต ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับ วิเซลโกเบ จะพบกับซังงันโทสุ โออิตะเทริตะ จะพบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา ยังอยู่กันที่คู่ที่ลงสนามในเวลา ห้าโมงตรงกันต่อนะครับ คาชิมะเอนเลอร์ จะพบกับโชนันเบมเบเล่ คาวาซากิฟอนตาเล่จ่าฝูง จะเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ ห้าโมงครึ่ง จะมีลงเตะพร้อมกัน สอง คู่นะครับ โยโกฮาม่า เอฟมารินอส จะพบกับเวกันตะเซนได ถ่ายทอดสดโดย YouTube Channel ของสยามสปอร์ต และคู่สุดท้ายในวันพุธที่ ยี่สิบสาม จะเป็นชิมิสุเอสเพาเปิดบ้านพบกับอุระวะเรดไดมอนด์ คู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ต ก็ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะรับชมคู่ที่ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของสยามสปอร์ต เราทำลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ไว้แล้วนะครับ สามารถคลิกชมตามวันและเวลาที่แจ้งไว้ในเบื้องต้นได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลที่ลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ